ติ๊กตอก
ปิ๊ก
ตอก
ว้าวว้าวว้าว
อ่าทุกคนกดยืนยันออเดอร์ก่อน
ป๊าดอีหล่าเพิ่นคือเว้าขาย
ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้
เก่งแท้พี่น้อง
อันนี้ TikTok น้องอุ๋งอิ๋งกันปะเนี่ย
เก้าร้อยสิบห้าฮอตแล้วค่ะ
แม่นค่ะ
TikTok อุ๋งอิ๋งกันปะ
เอาละ
หรือว่าถึงเก้าเก้า
แม่นแม่นค่ะ
พี่น้องเข้าไปเบิ่ง TikTok น้องอุ๋งอิ๋งดีกว่าตอนนี้
ใช่
แม่นค่ะ
สี่พันคน
คือเอาตรงๆว่าที่เขาเจ้า
ครับ
อ่าแม่นค่ะหนูก็ลงไลฟ์แล้วว่าหั้น
กดเข้าไปคือเขาเจ้าซื้ออยู่แล้วล่ะหูใจ
ครับ
บ่ได้ลง
เขาเจ้าอยู่
ค่ะ
โอเค
แต่ว่า
กำลังยืนยัน
พี่น้องฟ้าวเข้า
เพิ่นเข้าไปแล้วเพิ่นกำลังเฮ็ด
นี่ไง
คันอยาก
แม่แปดร้อยแล้วร้อยสี่แล้ว
โอเคครับ เข้าไปเบิ่ง TikTok น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
เหลือแค่สามร้อยค่ะเอ้ยเหลือไม่ถึงเหลือสองร้อยเก้าสิบหกค่ะ
โอ
เหลือบะหอดนะคะ
้ อีหล่าเพิ่นคือเว้าขายของเก่งแท้ค่ะพี่น้อง เพิ่นเว้าขายของเก่งเก่งเพิ่นว่า
เหลือสองร้อย เก้าสิบกว่า
ถ้าขายหมดนี่
ใครซื้อ
สิให้พี่เบียร์
ผู้ชายกินได้ไหมผู้ชายกินได้
ขึ้นใส่ชุด เพชร ขึ้น check sound นำอีห
ขอยังกิน
เนี่ยแซ่บ
ล่าว่าซั้นขึ้นร้องเพลงนำอีหล่าว่าซั้นค่ะ
กินได้ ค่ะ
ซื้อแล้วครับซื้อแล้วครับฮอตเข้าไปฮอตเข้ามาซื้อครับ
ป๊าดเพิ่นเว้าเก่งคัก
อุ้ยฮอตเก้าห้าเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าสามแล้วจ้าแม่เฟิร์นจ้า
ยังไงล่ะจ๊ะคุณวรรณภาแม่ค่ะแม่ค่ะเอาทุกคนหนึ่งห่อมีกี่ซองหนึ่งห่อมีเจ็ดซองค่ะทานได้เจ็ดวัน
เอาเจ็ดพันคนแล้วจ้ามาแล้วเจ็ดพันคนแล้ว
ได้สี่สิบแปดบาทรีบจิ้มเลยอุ้ยเจ็ดพันคนเหรอ
บอกเสียนุ่นฮอตแน่พะนะ
มันกดยืนยันไปเลยค่ะ
มันกดยืนยันบ่ได้ไอ้เนี่ยมันกดยืนยันได้นะทุกคนกดคำว่าซื้อเด้อค่ะวิธีสั่งซื้อเด้อกดคำว่าซื้อปุ๊บนะคะใครอยากได้หนึ่งห่อเลือกเลยสองห่อเลือก
สวัสดีครับ เป็นไงเมื่อคืนนี่
ผมเป็นโรค
สามห่อเลือก
โดนอีกแล้ว
หัวใจกินได้ไหม
หัวใจกินไม่ได้ค่ะแต่ว่าเบาหวานเบาหวานไขมันกินได้กดหาห่อปุ๊บแล้วค่ะกดซื้อตอนนี้แล้วก็มันจะมีที่ให้ยืนยันนะคะบอกว่าเก็บปลายทางแล้วก็ยืนยันได้เลยค่ะ
ไม่ได้เป็นยัง ฮะ
ตอนนี้ฮอตไปเท่าไหร่แล้วครับ
เป็นยังไง
ตอนนี้
ฮอตนน
ฮอตไปเก้าเก้าเก้า
ฮอตแม่ ฮอตฮอตเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ฮอตนี่คือยัง
เอายังไงล่ะฮอตเก้าเก้าเก้า
ฮอตฮอต
เก้า
ฮอต
แล้ว
เก้าเก้าแล้วจ้า
กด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 
อัน
กดกดเดี๋ยวนี้
คนที่ไปฮอตนี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนยังต่ำนี่มันคือก็เจ้าซื้อเบิดหลาหูจักอยู่
พี่ก็กด
ซื้อเบิร์ดแต่ว่าเขาเจ้าว่าท่านยืนยันออเดอร์
แค่บ่ทันได้ยืนยันไง
แมนแต่ว่าถ้าใครกดกดไม่ทันก็คือมันไม่ถึงเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไงพ่อมันมีแค่สี่
อ่า
ต้องเข้า TikTok อีหล่า
ร้อยถูก
เข้า TikTok แล้วก็ไปกดฮอตฮอต
อ๋อ
มันเกินสี่ร้อยเลยนี่แต่ว่าผู้เราคนเขาเจ้ากำลังโทรหาลูกหาหลานอยู่โอ้ยซื้อให้แน่ซื้อให้แน่
ฮอตฮอต อ๋อบ่มี TikTok
นี่ทำไมคนได้สี่สิบแปดบาทเยอะมากเลย
บัตรที่ตัวนั้นตัวนี้
พี่มอนกดนะพี่มอน
ซื้อครั้งแรกก็เนาะ
กดกดกดอยู่จ้า
กดอยู่ค่ะ
ซื้อนี่สี่สิบแปดบาทนี่บ่
ไอ้ขึ้นสี่สิบแปดบาทไหมคะ
แม่น่าเลยอาทิตย์กาแม่
แม่นค่ะแม่นกดกด
แม่นครับ
อ้าวจริงเหรอ
โอ้ยเข้าเดียวตัวสิได้ไปเช็คเศร้า
เลยกดกด
มันสีได้ไหมพ่อ
เห็นไหมมีคนได้สี่สิบแปดบาทจริงๆนี่ค่ะ
มาคอยซื้อเลยสองอัน
นี่
สี่สิบแปดบาท
บัวเขาไม่ได้ให้มาซื้อเดี๋ยว
เออสั่งเลยแม่
ใจสด
เด็กๆกดบอกเลย
นี้เขาจะเอามาแจก
สี่สิบแปดบาทค่ะ
นี่นี่นี่ อันนี้แจกอันนี้ซื้อพ่อเดินจะซื้อ
อ่า อ้าวพ่อนนท์นี่ซื้อเลย
สี่สิบแปดบาทได้ล็อกมั้งค่ะ
ต้องกดแบบไหนกด
เนี่ยเอากดสองอันเอา
กดคำว่า
ซื้อ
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 ปิง
แล้วก็กดสองห่อถ้าสี่สิบแปดบาทสองห่อนี่เอ้ยสี่สิบแปดบาทเอามาได้หนึ่งห่อสี่สิบแปดบาทได้หนึ่งห่อเท่านั้น
อ่า
อ่า
เอาหาฮอเลยจ้ะ
หาห่อมันได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทอันนี้สี่สิบแปดบาท
อ๋อ เอา
เอาซื้อตอน
เอา
ถ้าถ้าซื้อ
นี้
อ่า
อ๋อคือกดให้
ค่าส่ง
พ่อนนท์ซื้อเลยบัดเนี่ย
เร็วแท้ กดหนึ่งห่อแม่อยากเขากดหลัดแม่เขาว่าอะไรกดหนึ่งสองห่อแม่
โอ้ย อยากซื้อหอนึงว่ามันได้เทบ่
อ๋อ
อ๋อนี่
อยากว่าได้ของจริงไหม
อ๋ออ่าอ่า
อ๋อแต่ว่ามันจะมีอ๋อมันมีส่วนลดจาก TikTok ร้อยห้าสิบบาท
อ่า
อ๋อหลุดบอกอะไรบ้าง
สั่งเก็บปลายทางได้เลยจะจ่ายแค่สี่สิบแปดบาทได้ได้หนึ่ง
พอน้องซื้ออันนี้เอา
เอาแม่เ
ห่อ
นี่นะ
อาแม่อ่ะกดอ่ะ
อืม
ถ้าปลายทางจะได้หนึ่งห่อค่ะ
กดไป
ซื้ออีก
เออ
เดี๋ยวพ่อลองลองต้องลองชิมมือก่อน
โอ้ยซื้อเสื้อน่ะ
ซื้อ
ซื้ออีก
เอากดไป
เพิ่มที่อยู่สำหรับตอนนี้
ใส่ที่อยู่เลย
อ่า
ใครที่อยู่เฮ้ยเห็นไหมได้สี่สิบแปดบาทจริงๆเอ้ยมีคนได้เจ็ดสิบแปดบาทบางรายนึงค่ะ
เออใส่ที่อยู่
อ๋อมัน
อ้าวพ่อเหลือ
ร้อยสี่สิบหกแล้ว
มันซื้อราคาพอๆกัน
ร้อยเยอะแล้ว
อ่า
ไหม
หา
บางคนก็ได้ถือบางคนก็
แมนค่ะถ้าเป็นลูกค้าใหม่จะได้ราคานี้เลย
เหลือสองร้อย ห้าสิบหกเท่านั้นครับ
อ
ซื้อือีกยังว่าซื้ออีกห่อหนึ่ง
ม อย่าปล่อยซื้อเบิดมือยังคำเหรอลูก
<laughs>
เอ้ยได้ใครได้เจ็ดสิบแปดสี่สิบแปดรีบยืนยันออเดอร์ไม่งั้นเสียสิทธิ์ไม่งั้นเสียสิทธิ์จริงๆค่ะ
เลือกภูมิภาคชัยภูมิ
อุ้ย เหลือแค่สองร้อยห้าสิบห่อค่ะเอ้ยสามร้อย
อำเภอจตุรัส
กดส่งมองลงเลยล่ะ
ผมได้สี่สิบแปดบาท
ฉันเชยภูมิเด้ออย่าไปลงโขงลงแม่น้ำซีลงแม่น้ำมูลหมดเด้อ
ทุกคนถ้าใครได้สี่สิบแปดทุกคนกดคำว่าซื้อนะ กดคำว่าซื้อแล้วกดหนึ่งห่อแล้วกดซื้อตอนนี้นะคะ
ไปลุกไก่แท้
กดคำว่าซื้อแล้วกดหนึ่งห่อแล้วกดซื้อตอนนี้แล้วกดเก็บปลายทางได้เลย
ว่า
อ่าอ่าเอ็นบี
แล้วรอจ่ายหน้าบ้านแค่สี่สิบแปดบาท
พอโน
สำหรับสี่สิบแปดบาทซื้อเทื่อแรกแม่นค่ะ
กินแล้วเพียวค่ะ
ที่อยู่ก่อให้มันชัดเจนที่อยู่อ่ะ
เอาทำงานแป๊บหนึ่งค่ะ
ปีขึ้นไปกินได้ค่ะ
ทำงาน
จ้า
ใช่สี่สิบแปดบาทคุ้มมากอุ้ยมือนี้คนได้สี่สิบแปดบาทบางรายเลยค่ะ
สวัสดีเจ็ดพันหกร้อยคนนะคะ
ป้า แล้วเราจะได้กำไรอะไรอ่ะ สี่สิบแปดบาทหนึ่ง
ก็ไม่ได้อะไรค่ะเพราะว่า TikTok ก็หักเรา
โอ้เตะโตนเตะ
สิบสามปีกินเนี่ย
ใครเอากล้ามตัวนี้
สิบห้าปีขึ้นไปกินได้ค่ะ
กาแฟฟิตเนสตัวนี้กาแฟเฮ็ดเอากล้าม
อ่ะ
คือตัวนี้ตัวนี้
กดบ่ทันบ่แม่นสิหมดจะบอกค่ะเปล่ากดเด้อ
กาแฟฟิตเนสกาแฟเฮ็ดเอากล้าม
ร้อยหกสิบสี่แล้วเหลือแค่สองร้อย
บีบีโอตังไอโตไปซื้อ อันนั้นเนี่ยเขาได้เปลี่ยนเสียเหลี่ยมสบานไฟฟ้า
สองร้อยกว่า เหลือสองร้อยสี่สิบหก
เห็นกาแฟเห็นจะได้บริเห็นมาขายนะเห็นมาเห็นมาแจกตัวนี้
เทมาแจกค่ะ
กาแฟเห็นดีนะ
คือต้องบอกว่าปกตินี่หนึ่งห่อจากสองสองร้อยสิบเก้าบาท
กาแฟฟิตเนสแม่กาแฟเฮ็ดเอากล้าม
เขาเขาถามว่าพี่เขาตะกร้าจังเลย
แม่น อ๋อเขาตะกร้าจังไรเมืองหนูสอนวิธีเขาตะกร้าเด้อ
บางคนซื้อไม่เป็นดูครับ
อ้าวใครซื้อไม่เป็นนะคะกดตะกร้ากดอย่างนี้เด้อกดคำว่าซื้อนะคะสามารถซื้อปุ๊บกดที่หนึ่งห่อใครได้ราคา
โอ้
เปลี่ยนเสียเหลี่ยมอยู่นี่เลย
สี่สิบแปดบาทใครได้ราคาไหนกดจิ้มตะกร้านะคะ
แล้วก็
แล้วก็กดคำว่าซื้อตอนนี้ปุ๊บนะคะ
นอนไหน
ทีนี้มองให้กรอกซื้อที่ยูแล้วกะ
ไอ้ว่าอย่างนี้
ถ้าใครจะเก็บปลายทางก็แค่มากดคำว่าเก็บปลายทางแล้วก็ทำการซื้อตอนนี้ได้เลยค่ะ
ครับ จ้าเดี๋ยวน้องกำลังทำงานอยู่เด้อ
ทางนี้ซื้อได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท
โอ
ห่อละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
้
บอสเมื่อกี้ไม่ไม่มีพูดถึงกาแฟเลยบอสโจหล่อมากพะนะ
ว้าย
โอ้ยนี่ล่ะ
ผู้ใดพิมพ์ค่ะเมื่อกี้มาเอากาแฟเร็ว
มันเป็นอะไรที่ สุดยอดมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมวกแก๊บ
ๆตัน โอ้ อ๋อ
ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเร็วป่ะ
ตายแล้วพี่เบียร์สิได้ขึ้นเวทีอยู่เทือน
อุ้ยเอาวะ
ปกติขายนี่ขายยากกว่านี้บอก
อันนี้คือแบบสุดยอดมาก
เร็วตอนนี้ฮอตฮอตมันมันมันมีแค่เก้าเก้าเก้าเนาะ
อุ้ยพ่อพ่อ พ่อพ่อพ่อ
เอียงเอียงเอียง
ป่าบ้านป่าโลมาบ่หรือป่าอีเฮือ
เครื่องเทศเครื่องเทศ
ซอยซอยซอย
ใส่ใส่ใส่
บ่นึกว่าเขาเอาป่าอี
ประมาณสามประมาณ
นี่นี่หมวกแก๊บหมวกแก๊บอุ้ยหมาหมา
เฮือมา
มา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 
หมาหมา
มาบ่
หมาหมา
มาบักดู
นี่ยัง
โอ้โหโอ้โห
อุ้งอิงถ้าเขาส่งมา
หัวใจ
เออถ้าเขาส่งอะไรมาอุ้งอิงต้องทำท่าตามถ้าเขาส่งมาใส่ตูดอุ้งอิงก็ต้องทำหน้าแล้ว
ลีลาการขาย
ใช่ใช่
ตูดนะ
ของพ่อโจหญิงกับ
ใช่
จริง
ผู้ใดเนี่ย
พี่น้องลองส่งป่าว่านมาทีล่ะ
ปลาวานเราเห็นจังสีแล้วนะ
เออป่าว่านมันราคาไงบ่
เห็นเขาเพียงค่ะ
เหาะแม่เหาะข้าเจ้าแม่เหาะเหาะข้าเจ้า
น้องบอกว่าน้องบ่เคยเห็นปลาวานค่ะ
ไม่แต่ประมาณนี้ยังยังไปที่
ซื้อซื้อซื้อครับ
สามสองหนึ่งประวันไปเลย
ฮะ
เอาเขาต้องกรอกอย่างนี้
อุ้ย
ว้
อุ้ยปลาวานมา
พี่เป็นนายหัวอยู่ใน
าว มีคนเปย์ปลาวาฬ
เอาแม่เอาแม่
ปลาวานบอกว่าต้องอยู่ทางนี้
ครับปลาวาน
อุ้ยหมีปลาวานเมื่อกี้แบบไรอุ้ย
ร้อยแปดสิบแปดออเดอร์แล้วครับ
ปลาวานมาอีหลีค่ะ
แม่เฟิร์นยังดูเป็นน้อย
เป็ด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 ห่าน
อุ้ยเป็ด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 หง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 
กาบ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 
ห่าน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 
หงหงหง
กาบกาบ
ห่าน หงหง
เอาเป็ดไหม ไม่เขาส่งหงบ่ดิหงข้างหน้าคอยาวๆ
คนละเจ็ดใช่ห่อละเจ็ดสิบแปดบาทคือคุ้มมากทุกคน ตอนนี้เหลือแค่อุ้ย
ร้อยเก้าสิบห้า
เหลือสองร้อยห่อสุดท้ายค่ะพอแล้วบ่ขายละค่ะ
เพิ่นส่งมาอย่างไรตามนั่นล่ะมาเนี่ยมาดู
มาส่งอะไรมาทำตามนั้น
มาหันเป็ดเนาะมาหันห่านหง
กอริลลาเนี่ยจ้ะ
กอลีนะ
บอก
บอก แป๊บนึง
เขาเจ้าหัวห้าห้าหัวยังก็เลย
โอ้ยเดี๋ยว
นี่ยังวะ
ขายหมดให้หมอนอิงกับครูเบียร์ใส่ชุดเพชร
พี่หมอนเอง
พี่หมอนเกี่ยวหยังน้ำนี่พี่หมอนก็เป็น บอ
บอ
รอบนั้นเพลงพ่อพี่หมอนอิงกับบ้านใส่อยู่
อุ้ยอุ้ยรถไฟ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 
เอารถไฟรถไฟปูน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 
รถไฟรถไฟ
จึกจัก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 
อ๋อมันไม่มีกอริกอริลลาแต่ว่ามันมีมังกรแต่ว่ามันสองหมื่นหกพันสองหมื่นหกพันเหรียญนะ
ใครสิใจดีเป๋เนา
เอ
ตอนนี้
ะ
อ
แปดพันกว่าคนแล้วฮะ
เอา
สามล้าน หัวใจ
ทุกคนใครได้ราคาไหนพิมพ์มาให้ดูหน่อยค่ะ ผู้ใดได้ราคาไหนเนี่ยจากปกติสองร้อยสิบเก้าบาทวันนี้ใครได้ราคาไหนบ้าง
เอฟ ซี พ่อโจพ่อโจหล่อมากพ่อโจน่ารักมากพ่อโจไม่คิดว่า
อยู่ใส่ อุ้ยเบาเอง
เอาเอง
เบาเองกับนี่
ว่าจะมาหาจ่ายกันไม่เนิ่นนี่ก็ได้
นี่ไงได้สี่สิบแปดบาทค่ะ ได้สี่สิบแปดทุกคนใครได้สี่สิบแปดบาทวิธีกดเอาคูปองนะคะ กดตะกร้ากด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 เอ่อคำว่าสื่อนะคะ กดปุ๊บนะคะ กดหนึ่งห่อถ้าได้สี่สิบแปดบาทกดซื้อตอนนี้ แล้วก็สามารถกดเก็บเงินปลายทางแบบนี้ได้เลย กดปลายทางแบบนี้ได้เลยนะคะ
อุ้ยพ่อโจบ่รอพ่อโจขี่เลผู้ให้
ไม่คิดว่าพ่อโจจะน่ารักขนาดนี้
พ่อก็บ่ม่วน
ปาด
หนูซื้อกาแฟเพราะอุดหนุนพ่อโจ
ปาด
มาดูความน่ารักของพ่อโจ
ปาด
ไม่คิดว่าพ่อโจจะน่ารักขนาดนี้
ทั้งเบิร์ดเบาเองเด้เขาจับว่าเดี๋ยวพิมพ์เด้
เล่นอยู่ไซเล่นอยู่อ่าบิ๊กซีเพชรเกษมค่ะ อ่าบิ๊กซีเพชรเกษมผู้ใดอยู่ไกลเคียงเปล่ามาด้วยค่ะ ตอนนี้เด้อคนจองพื้นที่กันเต็มหน้าเวทีแล้วเด้อค่ะ ใส่ใส่คอมเมนต์มาสั่นค่ะอ่ะ
โซมาหมีหมีหมีเอ็นหนาหมีดิล่ะ
มีมีมี มีมีมี
โอ้ย มียังขึ้นหนาหน่อย
หนาก็ว่าเนี่ย
มีน้อยเนาะ
แปดพันแปดร้อยคน
มีป่ะ
เอฟ ซี พ่อโจค่ะเห็นไหมล่ะ
เอออีลีอีอันกัน
เห็นไหมล่ะ พ่อมีเอฟ ซี อ่ะ
ใส่เอ็มซีพ่อ
มีคนบอกว่า เอฟ ซี อุ๋งอิงไม่มียังไม่มีมีแต่พ่อโจนั่น
อุ้ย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 สุกี้สุกี้
แซวแซวแซว